สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้แม่ปานจะพามาทำปุ๋ยนะคะให้พืชผักของเราใบใหญ่ใบเขียวแตกยอดแตกใบนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาทำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ได้นะคะแล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ แล้วก็มีผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวขวดเล็กหนึ่งขวดนะคะคุณผู้ชม แม่ปานก็จะลงมือ ใส่เลยนะคะในน้ำซาวข้าวนี่ก็มีวิตามินอยู่แล้วแหละค่ะกันโรคใบหงิกใบเหลืองใบงอนะคะต้านทานโรคได้ดีด้วยค่ะ บำรุงรากนะคะทำให้ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ น้ำนมเปรี้ยวนี้ก็มีแลคโตบาซิลลัสนะคะ เก้าพัน ล้านตัวนะคะอยู่ในนี้แม่ปางก็จะใส่หนึ่งขวดเล็กเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะใส่น้ำตาลเลย ใส่น้ำตาลสามช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ใส่ครึ่งช้อนแค่นี้นะคะ และนมเปรี้ยวนะคะ หนึ่งขวดเล็กค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ นมเปรี้ยวนี้ นมเปรี้ยวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ของพืชนะคะ แล้วก็คนเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ และแม่ปางก็จะมา กรอกใส่ขวดนะคะ กรอกใส่ขวดไว้เก็บไว้ได้นานนะคะคุณผู้ชม ไว้ ไว้ได้ประมาณสามเดือนนะคะ เอาตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้ถูกแสงแดดนะคะ และแม่ปางก็จะเทใส่ขวดนะคะ เทเลย อย่าใส่เต็มมากนะคะเหลือไว้สักประมาณแค่นี้นะคะมีอากาศนะคะเพราะว่า ในขวดนี้มีแก๊สนะคะ เราควรมาเปิดฝาทุกวันนะคะเดี๋ยวเขาจะ ขวดพองนะคะขวดเขาจะพองเราต้องมาคอยคลายฝาออกนะคะทุกๆวันนะคะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วนี่แม่ปานทำไว้แล้วนะคะจะแตกต่างกันคนละสีเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่ปานก็จะเอาไปใช้นะคะรดกับพืชผักของเรานะคะ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปใช้กันเลยค่ะ หมักไว้เจ็ดวันนะคะ ค่อยเอามาใช้ได้ค่ะ ค่าน้ำของแม่ปานนี้ก็ประมาณยี่สิบลิตรนะคะแม่ปานก็จะใช้ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะถ้าสิบลิตรก็ใส่สอง สองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ห้า ห้าช้อนโต๊ะนะคะ สูตรไม่มีตายตัวนะคะ แล้วแต่ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ใส่ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะคนให้เข้ากันนะคะ และแม่ปานก็จะตักใส่บัวรดน้ำนะคะไปรดเลย รดกับพืชผักของเรานะคะต้นไม้ใบกะเพราใบโหระพาของเราไปรดได้เลยนะคะ ค่ะโหระพาแม่ปานยังสวยเลยค่ะแต่ก็เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม ใบเขียวใบใหญ่ด้วยนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะเด็ด เราเห็นดอกเราเด็ดเลยนะคะไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องเสียดายนะคะ ให้เขาได้ เป็นพุ่มใหญ่ ต้นไม่โทรมนะคะ ถ้าเราเด็ดดอกออก ไม่ต้องเสียดายเลยค่ะ เด็ดออกเลยนะคะ อย่าให้เหลือ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่ปางก็จะลดเลยนะคะ กะเพราของแม่ปานก็กำลังจะแตก กอนะคะคุณผู้ชมเป็นพุ่มกำลังงามค่ะใบเขียวใบใหญ่ด้วยนะคะ สะระแหน่เหมือนกันนะคะที่แม่ปาน อัปเดตตอนนั้นนะคะใส่ปุ๋ยเห็นไหมคะ แต่กอเป็นพุ่มอย่างใหญ่เลยนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่ปานก็จะลดเลย แล้วเราก็ลดมะลิเลย นกน้อยนำโชคก็ลดได้นะคะ ลดได้หมดเลยนะคะพริกเราก็ลดนะคะพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะคะ ละอองดาวนะคะเนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆ ถุงเงินถุงทอง บอนสีนะคะลดได้เลย เขาจะได้แตกกอ เยอะๆนะคะ ถุงเงินถุงทองเหมือนกันนะคะเขาจะได้แตกกอออกมา รดกับต้นไม้เราได้ทุกชนิดเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะพืชผักของเราจะแตกยอดแตกใบนะคะ ลดได้กับพืชผักทุกทุกชนิดเลยนะคะต้นไม้ดอกไม้ประดับค่ะใช้ได้หมดเลยนะคะค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้งทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ